สวัสดีค่ะ จากชัยรัตน์ออโต้นะคะ วันนี้เราจะพามาดูรถยนต์นะคะที่สามารถทำเงินให้คุณได้นะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi Triton 2.4 เบนซิน บวก LPG คันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นปี 2012 นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลักษณะพิเศษของเขาก็คือเป็นแคปนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าใครได้ไปคุ้มสุดๆ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาติด LPG มาให้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณประหยัดมากๆนะคะ ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้คันนี้คือตัวเลือกที่ดีเลยนะคะ คันนี้ชัยรัตน์ออโต้เสนอขายอยู่แค่ 109,000 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถซื้อแบบเงินสดก็ได้ หรือว่าจะซื้อแบบจัดสัญญาก็ได้นะคะ ข้อดีคือจัดสัญญานะคะ คุณผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนเบาๆแค่ 3,000 กว่าบาทนะคะ ทั้งหมด 48 เดือน หรือ 4 ปีเท่านั้นเอง สามารถผ่อนแบบเทอมสั้นๆก็ได้ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ คุณก็สามารถซื้อแบบเงินสดก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าซื้อแบบเงินสดเราจะมีส่วนลดพิเศษให้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยสภาพสวยเดิมมากๆนะคะ คันนี้บอกอีกทีนึงว่าเป็นรถมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ เล่มทะเบียนครบนะคะ แล้วก็ด้านนอกและด้านในเนี่ยสวยมากๆนะคะ เพราะว่าใช้แค่คนเดียวนะคะ ไม่โทรมนะคะ แล้วก็ยังดูสภาพใหม่อยู่เลยนะคะ คันนี้สีเดิมเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายค่ะทุกคน เพราะว่ารอยอะไรต่างๆเนี่ยจะดูไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้เนี่ยได้สภาพเดิมไปสภาพสวยนะคะ เครื่องยนต์ดีนะคะ ขับดีเดินเรียบนะคะ ช่วงล่างก็ดีเช่นกันนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งส่วนพิเศษของเขาก็คือ คันนี้ติด LPG แต่ติดใต้ท้องรถนะคะ ทุกคนติดโดยบริษัทชั้นนำเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลย คันนี้ปลอดภัยมากๆนะคะ ตัวแก๊สเนี่ยติดใต้ท้องรถนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าด้านหลังเนี่ยคุณสามารถขนของได้เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าตัวที่ว่าเขาเอาติดแก๊สไว้เนี่ยมันไม่มีนะคะ คือตัวแก๊สเนี่ยจะไปอยู่ใต้ท้องรถแทน เพราะฉะนั้นขนได้เต็มที่เลยคันนี้นะคะ คุณจะไปไกลแค่ไหนไปใกล้ยังไงนะคะ คันนี้เนี่ยตก กิโลละบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า LPG เนี่ยประหยัดสุดๆ เป็นที่เลื่องลืออยู่แล้วนะคะ ท่านใดสนใจเนี่ยสามารถ นำไปใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะคะ คันนี้ย้ำอีกทีนะคะ ราคาน่ารักมากๆนะคะ อยู่ที่ 109,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสะดวกซื้อเงินสดก็ซื้อเลยนะคะ ได้ส่วนลดพิเศษเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้างาน ใครต้องการจะจัดสัญญาก็จัดได้นะคะ จัดได้แล้วอีกอย่างหนึ่งผ่อนเบากว่ามอเตอร์ไซค์อีกทุกคนนะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาทนะคะ ท่านใดเนี่ยสนใจผ่อนแค่ 4 ปีนะคะ เดี๋ยวก็หมดนะคะ สามารถผ่อนเทอมสั้นไม่รู้จะคุ้มยังไงนะคะ คันนี้คุ้มสุดๆนะคะ ท่านใดได้ไปเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ อีกอย่างหนึ่งที่จะฝากไว้นะคะ รถยนต์สไตล์ร้านชัยรัตน์ออโต้ต้องสวยคุณภาพดี และราคามิตรภาพนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ เรามีช่องทางการติดต่อทั้งหมด 4 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ในคลิปวิดีโอนะคะ ช่องทางที่ 2 ก็คือ ไลน์ แอดสามารถขอรูปเพิ่มเติม ขอคลิปวิดีโอส่วนต่างๆนะคะ หรือขอดูเอกสารต่างๆได้เลยนะคะ ช่องทางที่ 3 ก็คือช่องทางของ YouTube นะคะ ช่องทาง YouTube เนี่ยเราจะเอาไว้ชมวิดีโอแบบเต็มพิกัดเลยค่ะ มีหลายคันให้คุณได้เลือกซื้อนะคะ ช่องทางที่ 4 ก็คือช่องทางของแผนที่ Google Map นะคะ ท่านใดมาไม่ถูกอยากรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะ สามารถ search ไปใน Google Map ได้เลยว่าชัยรัตน์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะย้ำอีกที Mitsubishi Triton นะคะ 2.4 เบนซิน LPG นะคะ แบบ cab นะคะ 2012 นะคะ เกียร์ธรรมดาคันนี้ขายอยู่แค่ 19,000 บาท ซื้อสดหรือว่าซื้อผ่อนได้ทั้งหมดนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับใครที่ต้องการหารถไปทำเงินนะคะ คันนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะคะ ยังไงชัยรัตน์ออโต้ฝากไว้ด้วยนะคะ รถยนต์สวยๆแบบนี้เนี่ยต้องชัยรัตน์ออโต้เท่านั้น สวัสดีค่ะ